สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาไทยกับครูโอ เรื่องมาตราแม่กก ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนักเรียนทราบไหมคะว่า มาตราแม่กกคืออะไร มาตราแม่กกคือคำที่สะกดด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำและฝึกอ่านคำมาตราแม่กกกันนะคะ ฝึกอ่านคำมาตราแม่กกที่สะกดด้วยกอไก่ คำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า หมวก หมวก ผัก ผัก พริก พริก ปาก ปาก ลูก ลูก กระจก กระจก ปีก ปีก เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กกที่สะกดด้วยขอไข่กันนะคะ คำนี้อ่านว่า ประมุข ประมุข เลข เลข ความสุข ความสุข สุนัข สุนัข เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กกที่สะกดด้วยคอควายกันนะคะ คำนี้อ่านว่า โรค โรค วิหก วิหก เทคนิค เทคนิค โชค โชค พัก พัก เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กกที่สะกดด้วยคอระฆังกันนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า เมฆ เมฆ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามาตราแม่กกอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนั่นเองค่ะ วันนี้ครูโอนะคะก็มีเพลงมาตราแม่กกมาฝากให้นักเรียนได้ฝึกร้องแล้วก็ช่วยในการจำกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆรอกโชคเมฆรอกโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอละครังตีดังกังวานคอละครังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
เพลงจบไปแล้วนะคะ ร้องไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน เรามาทบทวนกันค่ะ มาตราแม่กกคือคำที่สะกดด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมดสองตอน ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอและทำแบบฝึกหัดลงในสมุดได้เลยค่ะ ส่วนตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวสะกดลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เช่นเดียวกัน นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอและเขียนแบบฝึกหัดลงในสมุดได้เลยค่ะ ทำเสร็จกันหรือยังคะนักเรียน ถ้าทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ แบบฝึกหัดตอนที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า ความสุข ความสุข ข้อที่สอง อ่านว่า บริจาค บริจาค ข้อที่สาม อ่านว่า สามัคคี สามัคคี ข้อที่สี่ อ่านว่า ประมุข ประมุข ข้อที่ห้า อ่านว่า ภาคเรียน ภาคเรียน เรามาเฉลยแบบฝึกหัดตอนที่สองกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เลขสิบมีสองหลัก เลขสะกดด้วยขอไข่ หลักสะกดด้วยกอไก่ ข้อที่สองฉันเป็นโรคไข้เลือดออก โรคสะกดด้วยคอควาย ออกสะกดด้วยกอไก่ ข้อที่สามฤดูนี้มีเมฆหมอกปกคลุม เมฆสะกดด้วยคอระฆัง หมอกสะกดด้วยกอไก่ ปกสะกดด้วยกอไก่ค่ะ ข้อที่สี่เรามีความสุขที่ได้ปลูกต้นไม้ สุขสะกดด้วยขอไข่ ปลูกสะกดด้วยกอไก่ค่ะ ข้อที่ห้าเจ้าสุนัขโชคร้ายถูกรถชน สุนัขสะกดด้วยขอไข่ โชคสะกดด้วยคอควาย ถูกสะกดด้วยกอไก่ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็ทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ครูโอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ